เมื่อลูกสาวของเธอหายไปบนเครื่องบิน แต่กลับไม่มีใครเชื่อว่าเธอขึ้นเครื่องมาพร้อมลูกสาว กลับหาว่าเธอนั้นเป็นคนวิกลจริต เธอเลยต้องทำทุกวิถีทางในการหาลูกสาวให้เจอ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Flightplan เที่ยวบินระทึกท้านรก หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทางแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้า เรามาเปิดเรื่องกันที่คายหญิงม่ายลูกเดียวที่เพิ่งสูญเสียสามีไป เธอเลยต้องทำเรื่องในการนำศพสามีกลับไปยังบ้านเกิดตามคำขอของพ่อตาแม่ยาย ทางโรงพยาบาลก็ได้ติดต่อสายการบิน ซึ่งโรงพยาบาลได้เชิญตัวเธอในการตั้งรหัส เพราะว่ากฎหมายระหว่างประเทศกำชับให้มีการปิดผนึกในการขนศพ ซึ่งคลายได้ตั้งรหัสลงศพเอาไว้ ซึ่งมีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้รหัสนี้ก่อนเธอจะกลับบ้านไปโอบกอดลูกน้อยนามว่าจูเลีย ส่งเธอเข้านอน บอกให้ลูกพักผ่อนซะพรุ่งนี้เราต้องเดินทางอีกไกล หลังจากที่ส่งลูกน้อยเข้านอน เธอก็เหลือบมองเห็นว่าเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามกำลังแอบมองเธออยู่แต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เธอเลยไม่ได้คิดติใจอะไร และกินยาคลายเครียดก่อนจะนอนหลับพักผ่อน ในเช้าวันต่อมาสองแม่ลูกช่วยกันเก็บของ จัดหารถเพื่อไปยังสนามบิน แต่ว่าจูเลียสาวน้อยกลับไม่กล้าออกไปจากโรงแรม เนื่องจากเบื้องหน้าตรงนั้น มันคือสถานที่ที่พ่อเขาตายคายผู้เป็นแม่เลยปลอบใจลูกสาว งั้นแม่จะกอดหนูนะ หนูมาอยู่ใต้เสื้อโค้ทแม่ แม่สัญญาว่าหนูจะไม่เห็นอะไร ซึ่งนั่นทำให้จูเลียยอมออกจากโรงแรมขึ้นรถแท็กซี่ไป พวกเขาไปยังสนามบิน ในขณะที่เช็คอิน จูเลียกลับหายตัวไป คุณแม่ผู้นี้เป็นกังวลมาก รีบตามหาลูกสาวท่ามกลางผู้คนมากมาย โชคดีที่ยังเจอจูเลีย จูเลียเธอหิวเลยมาหาอะไรกิน คายโมโหเป็นอย่างมาก ลูกไม่ควรทำอย่างนี้ ก่อนที่คายจะสงบสติอารมณ์ แม่ขอโทษที่ขึ้นเสียง ความรู้สึกของคาย คือเพิ่งสูญเสียสามีไป ลูกหัวแก้วหัวแหวน คือสิ่งเดียวที่ประคับประคองจิตใจเธออยู่ ก่อนที่ทั้งสองจะไปขึ้นเครื่อง ตามกำหนดเวลา ซึ่งพวกเขาก็ไปก่อนใครๆด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นเครื่องบินลำใหญ่ ชื่อรุ่น แปดสี่เจ็ดสี่ คายรู้ดี เนื่องจากเธอเป็นวิศวกรในการออกแบบการบินทำให้เธอรู้ทุกซอกทุกมุมของที่นี่ ระหว่างนั้นก็มีผู้โดยสารคนอื่นเข้ามามากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหน้าที่มีครอบครัวพร้อมเด็กอีกสองคน ดูซุกซนและวุ่นวาย เสียงดังชะมัดยาก และคนอื่นๆก็ทยอยเข้ามา แอร์โฮสเตสได้นับจำนวนผู้คนก่อนจะออกเครื่อง เพื่อเช็คว่าทุกคนมาพร้อมแล้ว จังหวะนั้นเอง หนูน้อยจูเลียที่นั่งริมหน้าต่าง เธอก็มองเห็นรถขนส่งที่นำพาสัมภาระของผู้โดยสารมาอย่างห้องใต้เครื่อง ซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็คือหลุมศพของพ่อเธอ จูเลียจุ่มพิษไปที่หน้าต่าง และวาดหัวใจเพื่อบอกลาคุณพ่อ แววตาเด็กน้อยช่างโศกเศร้า แม่เลยปลอบใจ ว่าอีกไม่นานหรอกเราก็จะถึงที่หมายแล้วรวมถึงพ่อด้วยพ่อจะได้ไปอยู่กับตาและยายที่นิวยอร์กในขณะที่สองแม่ลูกพูดคุยกันเครื่องก็ได้นำเครื่องขึ้นได้อย่างปลอดภัยไม่มีปัญหาติดขัดใดๆและนี่มันก็เป็นเวลานอนของจูเลียคลายเลยถามว่าลูกอยากนอนสบายไหมด้านหลังมีเก้าอี้ว่างอยู่ถ้าลูกอยากเอนหลังแม่จะไปนอนที่นู่นลูกจะได้นอนสบายไงจูเลียก็พยักหน้าเอาที่แม่สบายใจเลยคลายเลยย้ายที่ไปอยู่ด้านหลังเพราะว่ามันเป็นที่ว่างและเธอก็กินยานอนหลับก่อนที่จะเผลอหลับไปเธอลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีก็รีบไปดูลูกไม่รู้เป็นไงบ้างแต่ก็ต้องตกใจจูเลียไม่ได้อยู่ที่นั่งเลยถามกับเจ้าหนุ่มข้างๆว่าเห็นเด็กผู้หญิงที่นอนอยู่ตรงนี้ไหมผู้ชายคนนั้นก็ตอบว่าไม่เห็นคลายเลยออกตามหาลูกไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำถามแอร์โฮสเตสไปดูที่เลาส์ก็ไม่เจอเธอเป็นกังวลเลยออกตามหาในห้องโดยสารทุกซอกทุกมุมถามทุกคนที่เธอสามารถสอบถามได้แต่ก็ไม่เจอวิแววสักทีเธอเลยแจ้งแอร์โฮสเตสว่าช่วยประกาศตามหาลูกสาวให้หน่อยแอร์โฮสเตสเลยพูดติดตลกแจ้งให้ทุกคนทราบดูเหมือนว่าเครื่องบินของเราจะใหญ่มากเกินไปจนทำให้เด็กคนหนึ่งหลงถ้าใครเจอเด็กอายุราวๆหกขวบผมสีทองโปรดแจ้งให้รับรู้ว่าแม่ของเธอกำลังรออยู่ตอนนี้แม่ของเธอคิดถึงเธอมากเลยสิ้นเสียงประกาศคุณแม่ก็ยังคงตามหาลูกต่อไปตามหายังไงก็ไม่เจอจนสุดท้ายแอร์โฮสเตสก็ขอให้เธอนั่งลงก่อนเนื่องจากท่าทีของเธอนั้นทำให้คนอื่นเป็นกังวลแต่คลายกลับขอร้องว่าให้ทุกคนนั่งที่ได้ไหมช่วยประกาศหน่อยเครื่องบินนี้คนเยอะมากเกินไปฉันตามหาลูกลำบากมากเลยแต่แอร์โฮสเตสคงไม่อาจทำได้เนื่องจากคำขอนั้นจะทำให้คนอื่นตื่นตูมจนเกินเหตุคลายและชี้แจงว่าเครื่องบินลำนี้มีถึงเก้าชั้นข้างบนสี่ข้างล่างอีกห้ายังไม่มีใครไปตรวจสอบดูไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องห้องสัมภาระห้องลูกเรือมีอีกหลายที่ที่เด็กสามารถอยู่ได้แอร์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปสอบถามกัปตันให้จะอนุญาตหรือเปล่าขึ้นอยู่กับกัปตันและแอร์คนหนึ่งก็ได้นำเธอกลับมานั่งที่เก้าอี้และพยายามพบปะพูดคุยเพื่อคลายเครียดจนพนักงานโดยสารรู้ว่าคายเป็นวิศวกรนักออกแบบเครื่องบินไม่แปลกที่เธอจะรู้ทุกซอกทุกมุมบนเครื่องบินลำนี้เวลาผ่านไปหลายนาทีคลายกลับไม่ได้รับคำตอบจากกัปตันและดูเหมือนว่าพนักงานคนอื่นจะมองเธอด้วยทีท่าแปลกๆเธอเลยไปไต่ถามว่ากัปตันตอบว่ายังไงจนแอร์สาวผู้นั้นตอบว่าเราไม่มีหลักฐานว่าลูกคุณขึ้นเครื่องบินมาด้วยฉันเป็นคนนับกับมือที่นั่งหกเอไม่มีใครนั่งและไม่มีชื่อลูกสาวคุณในรายชื่อผู้โดยสารคลายก็ยืนยันว่าเธอเป็นคนอุ้มลูกขึ้นมาเองฉันมีตั๋วเครื่องบินนะมันอยู่ในกระเป๋านี่คลายล้วงกระเป๋ากางเกงตัวเองแต่กลับเจอแค่ตั๋วเครื่องบินของเธอเธอเลยพยายามยืนยันต่อว่าลูกสาวเธอขึ้นมาจริงๆเธอพากระเป๋าเป้มาด้วยไหนไปดูที่ชั้นนั่งคลายเปิดเกะด้านบนกลับไม่เจอกระเป๋าของลูกสาวไม่มีร่องรอยลูกสาวเธออยู่เลยแอร์และผู้คนมากมายเริ่มสงสัยว่าเธออาจจะคิดไปเองว่าพาลูกสาวขึ้นมา แค่สัมผัสได้ว่าแอร์บนเครื่องบินนี้ไม่เชื่อฟังเธอเธอเลยจะไปคุยกับกัปตันด้วยตนเองเธอวิ่งไปผ่านห้องโดยสารเพื่อไปยังห้องนักบินไปเคาะประตูจนเกิดเสียงดังซึ่งนั่นทำให้ตำรวจอากาศที่แฝงตัวอยู่กับผู้โดยสารปรากฏตัว นามว่าจินคาสันพฤติกรรมคุณกำลังคุกคามความปลอดภัยของเครื่องด้วยความวุ่นวายที่เธอก่อสุดท้ายกัปตันก็ต้องออกมาเจรจาสอบถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นคายยืนยันว่าลูกสาวมาด้วยแต่พนักงานคนอื่นกลับบอกว่าเธอมาคนเดียวไม่มีเห็นเด็กสาวคนนั้นหลักฐานของจูเลียก็ไม่มีไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินสัมภาระหรือข้าวของกัปตันเลยถามกับเธอว่าได้ดื่มแอลกอฮอล์มาหรือเปล่าคายก็ตอบว่าไม่และถามต่อว่าช่วงนี้ติดยาอะไรไหมคายก็ตอบว่าเธอได้กินยานอนหลับกับยาคลายเครียดเธอไม่ได้ติดยานะเป็นคำสั่งหมอให้กินเพิ่งกินมาหนึ่งสัปดาห์ฉันเพิ่งสูญเสียสามีไปหมาดๆเลยต้องกินยาเพื่อคลายเครียดเพื่อช่วยในการนอนหลับถึงแม้คายจะไม่มีความน่าเชื่อถือแต่เธอก็งัดเหตุผลอ้างกฎระเบียบบนเครื่องบินนำความรู้ในสมองของเธอมาโต้เถียงกับกัปตันท้ายที่สุดกัปตันก็ออกคำสั่งว่าให้เช็คทุกชั้นเปิดไฟบอกให้ทุกคนนั่งอยู่บนเก้าอี้แอร์ทุกคนก็ต้องทำตามและไปสำรวจในทุกพื้นที่เท่าที่คนสามารถไปได้ไม่ว่าจะเป็นห้องโดยสารห้องเครื่องห้องสัมภาระทุกชั้นที่เด็กควรจะอยู่ลูกเรือทุกคนได้ทำตามคำสั่งกัปตันแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะจริงจังในการหาจนขายไม่พอใจแอร์ที่นี่ไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจริงใจพวกเธอไม่ได้จริงจังอย่างที่เห็นส่วนเธอเองก็ออกตามหาลูกสาวโดยมีจิมตำรวจอากาศคอยประกบทุกฝีก้าวเพราะว่ากลัวว่าเธอจะสร้างความวุ่นวายเวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงก็ไม่มีใครเจอวี่แววเด็กน้อยท้ายที่สุดกัปตันก็สั่งยกเลิกการค้นหาเพราะว่าไปหาทั่วทุกทิศแล้วแถมการค้นหายังรบกวนการนอนหลับของผู้โดยสารคนอื่นต้องเปิดไฟทุกด้านใครจะไปห้องน้ำก็ไม่ได้ใครคนเดียวสร้างปัญหาให้กับผู้โดยสาร สี่ร้อยยี่สิบห้า คนถึงแม้กัปตันจะเกลี้ยกล่อมเธอยังไงเธอก็ไม่รับฟังและคายก็นึกขึ้นได้ว่ามีผู้โดยสารคนหนึ่งหน้าตาคุ้นๆเลยไปหาเจ้านั่นนายคือคนที่มองฉันจากข้ามโรงแรมนายมองลูกสาวฉันอยู่ในคราวพูดนั้นก็อ้างว่าเขาอยู่อีกเมืองไม่เชื่อดูบิลได้ว่าเขาอยู่อีกโรงแรมไม่ได้พักอยู่ฝั่งตรงข้ามตามที่คายกล่าวอ้างแต่มีมนุษย์ลุงคนหนึ่งว่านายเป็นชาวอาหรับนายอาจจะเป็นผู้ก่อการร้ายก็ได้ตาแก่บ้าบอกำลังเหยียดเชื้อชาติแค่เป็นคนอาหรับไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนชั่วเสมอไปเมื่อกี้เธอคิดว่าจูเลียตายไปแล้วจริงๆแต่ตอนนี้เธอมั่นใจแต่ก็ไม่อาจบอกใครได้ใครเล่าจะเชื่อเธอเลยบอกกับคุณหมอบำบัดว่าขอไปห้องน้ำได้ไหมฉันอยากอยู่คนเดียวขอร้องล่ะคุณหมอก็ยอมให้เธอไปบางทีอาจจะเป็นการดีสำหรับเธอที่ได้ทบทวนความคิดและให้จิมพาเธอไปส่งที่ห้องน้ำเมื่อลับตาคนคายก็ได้กระแทกผนังขึ้นไปชั้นบนซึ่งที่นั่นมีสายไฟมากมายด้วยประสบการณ์ของเธอเธอรู้ดีว่าจะทำยังไงขั้นแรกเธอปรับเปลี่ยนสายไฟปลดล็อกหน้ากากออกซิเจนในห้องโดยสารทำให้ผู้โดยสารคนอื่นวุ่นวายก่อนที่เธอจะช็อตสายไฟ ทำให้ไฟในเครื่องเริ่มมีปัญหาเธอพยายามสร้างความโกลาหลเพื่อเปิดโอกาสในการหลบหนีและออกตามหาลูกสาวในขณะที่จิมเผลอเธอก็อาศัยความมืดในการหลบซ่อนแถมนายอาหรับคนนั้นยังโดนผู้โดยสารคนอื่นทำร้ายเพราะคิดว่าเขาเป็นตัวการในการทำให้เครื่องบินเป็นแบบนี้จนจิมต้องไปยุติความวุ่นวายนั้นและกัปตันก็ออกมาจากห้องนักบินบอกว่าไม่ต้องใช้หน้ากากออกซิเจนยังอยู่ดีคายอยู่ไหนเธออยู่ไหนจิมรีบไปค้นหาในห้องน้ำก็เจอเพียงแต่ความว่างเปล่าเพราะว่าตอนนี้คายได้ลักลอบมาที่ห้องเก็บของตามหาลูกสาวทุกรอบด้านเห็นมีรถอยู่ก็ทุบกระจกรถเพื่อดูว่าลูกอยู่ในนั้นไหมแต่ก็ไม่เจอจนสายตาของเธอเหลือบมองเห็นโลงศพของสามีเธอไม่รอช้ารีบกดรหัสเพื่อเปิดโลงแต่ก็ไม่เจอจูเลียอย่างที่คิดเห็นแค่ศพของเดวิดสามีของเธอที่ล่วงลับไปเธอร่ำไห้ด้วยความโศกเศร้าไม่รู้ว่าจะตามหาที่ไหนแล้วท้ายที่สุดเธอก็โดนจิมจับได้และตอนนี้เครื่องบินจะลงจอดฉุกเฉินเมื่อมีผู้โดยสารอันตรายอยู่บนเครื่องนั่นก็คือคายที่สลับสายไฟก่อความวุ่นวายจิมรีบลากเธอขึ้นไปนั่งโดยที่ลืมไปว่าโลงศพยังคงเปิดอาซาเมื่อจิมนำตัวบุคคลอันตรายขึ้นมาบนเครื่องผู้คนก็ตบมือชื่นชมตำรวจอากาศที่จับตัวคนร้ายได้ในขณะที่เครื่องบินกำลังลดระดับผู้โดยสารทุกคนต้องนั่งเก้าอี้แต่จิมต้องไปพบกัปตันมีเรื่องจะปรึกษาเรื่องความปลอดภัยเลยขอให้แอร์โฮสเตสมานั่งเฝ้าเธอเอาไว้จิมรู้ดีว่าตอนนี้ทางสะดวกเพราะว่าทุกคนต่างอยู่บนเก้าอี้เขาได้ลักลอบไปที่ห้องเก็บสัมภาระเพื่อไปลงศพของเดวิดที่ถูกเปิดอาซานั่นก็เพราะว่าจิมได้ซ่อนระเบิดไว้ในนั้นอำพรางระเบิดโดยใช้ลงศพใหญ่ๆนี่เขาได้ประกอบระเบิดและไปติดตั้งที่หัวเครื่องและที่นั่นเองก็มีจูเลียกำลังนอนหลับไหลอยู่แท้จริงแล้วจิมเป็นคนที่วางแผนทุกอย่างและเขาก็ไปหากัปตันแจ้งว่าคายวางระเบิดเอาไว้บนเครื่องเธอต้องการเงินห้าสิบล้านเหรียญโอนเข้าบัญชีนี้ถ้าไม่มันจะระเบิดเธอยังมีพวกอยู่บนเครื่องซึ่งไม่ยอมบอกว่าใครเครื่องลงเมื่อไหร่เคลียร์คนออกผู้โดยสารก่อนแล้วค่อยลูกเรือแล้วเธอก็ขอเครื่องบิน จี ที ด้วยเพื่อใช้ในการหลบหนีกัปตันอยากไปเจรจากับคายแต่จิมบอกว่าไม่เธอไม่รับฟังใครทั้งนั้นจิมได้เสนอไปว่าหลอกให้เธอตายใจทำตามแผนไปก่อนพอเครื่องลงค่อยจัดการกับเขาติดต่อหน่วยเสริมมาด้วยจิมได้ออกมาจากห้องกัปตันและมาเจอกับแอร์สาวคนหนึ่งแท้จริงแล้วทั้งสองวางแผนกันที่จะปล้นเครื่องบินนี้และโบยความผิดทุกอย่างให้คายซึ่งมันกำลังเป็นไปตามแผนถึงแม้แอร์จะเป็นกังวลเนื่องจากเธอเริ่มสัมผัสได้ว่าคายกำลังปฏิบัติต่อเรื่องราวจิมก็บอกว่าไม่ต้องกลัวทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นแถมคายยังทำให้ทุกคนเข้าใจผิดว่านายอาหรับคนนั้นเป็นผู้ก่อการร้ายมีอะไรจะสมบูรณ์แบบไปกว่านี้อีกและแล้วจิมก็ได้รับการติดต่อจากกัปตันบอกว่าโอนเรียบร้อยแล้วจิมโล่งใจที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเขาได้กลับมาหาคายบอกว่าตอนนี้ทุกคนยอมคุณถ้าลูกเรือออกไปหมดแล้วจะยอมให้คุณตรวจสอบว่าลูกอยู่ไหนโปรดใจเย็น และอย่าทำตัวตื่นตระหนกเดี๋ยวผู้โดยสารคนอื่นจะหาว่าคุณเป็นตัวปัญหาและเครื่องบินก็ลงจอดได้อย่างราบรื่นผู้โดยสารค่อยๆทยอยออกไปทีละคนจนหมดต่อด้วยลูกเรือและพนักงานคนอื่นแต่ในขณะที่กัปตันกำลังจะลงคายกลับดิ่งไปหากัปตันโดยที่จิมเองก็ห้ามไม่ทันเธอไปขอร้องกัปตันว่าอย่าเพิ่งเอาของในห้องโดยสารออกเธอจะตรวจสอบทุกกระเป๋าที่มีอยู่กัปตันก็ทำหน้าไม่พอใจต้องการอะไรอีกเงินก็โอนให้แล้วเครื่องบินก็เตรียมให้แล้วทุกอย่างเป็นเพราะคุณเราทำทุกอย่างที่คุณขอแล้วพอกันทีกับลูกไม้ตามหาลูกของคุณและกัปตันก็เดินเชิดหน้าหนีไปคายก็แอบงงว่าทำไมกัปตันต้องโกรธเธอด้วยเธอเลยเหลือบมองไปด้านนอกเห็นเจ้าหน้าที่มากมายกำลังลายล้อมเครื่องบินลำนี้อยู่ทำให้เธอคิดได้ว่าต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่แน่และในขณะนั้นจิมกำลังลงบันไดแถมจิมก็รีบร้อนซะเหลือเกินเธอเลยตะโกนบอกไปว่าขึ้นมาก่อนคุณจิมคาสันอย่าเพิ่งไปไหนจิมก็ทำตามคำสั่งของเธอถ้าวิ่งหนีไปเดี๋ยวจะมีพิรุธเมื่อจิมกลับขึ้นมาบนเครื่องเธอก็ขอให้จิมฝากปืนไปกับลูกเรือเธออยากให้จิมอยู่บนนี้และสั่งให้จิมปิดประตูหลังจากที่มั่นใจว่าไม่มีใครอยู่แล้วในขณะที่จิมเผลอเธอก็ใช้ถังดับเพลิงซัดหน้าจิมและขโมยกุญแจมือจากจิมล็อกจิมเอาไว้ที่ประตูก่อนจะคลำหาสวิตช์กดระเบิดและเธอก็ชิงมันไปจังหวะนั้นแอร์ผู้สมรู้ร่วมคิดจะมาต่อสู้แต่คายก็หลบหนีรีบไปหาลูกสาวจิมยังมีปืนอีกกระบอกที่เขาซ่อนที่ขาเขาเลยใช้ปืนยิงใส่กุญแจมือและออกตามล่าคายอย่างไม่ลดละซึ่งคายก็รีบดิ่งตรงไปหาลูกสาวแต่เธอยังมีสติในการจุกหลอกล่อให้จิมไปที่อื่นจิมที่กำลังลงอยู่บนเครื่องบินหารู้ไหมว่าคายกลับมาสู่ห้องโดยสารแต่เธอก็ต้องมาประจันหน้ากับแอร์คนนั้นซึ่งแน่นอนเธอพร้อมไฟซัดไปหมัดเดียวอีนางชนีก็ล้มลงในขณะเดียวกันจิมรู้ตัวดีว่าเขาโดนหลอกเลยรีบออกมาจากห้องนั้นและทำให้เขารู้ว่าผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาได้วิ่งหนีไปแล้วแต่จิมจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆทุกอย่างมันอยู่แค่เอื้อมแล้วถึงแม้เขาจะสะบักสะบอมจากการไล่ล่าและสะดุดล้มก็ตามในขณะนั้นคายได้ไปหาจูเลียอุ้มลูกออกมาเพื่อหาที่หลบซ่อนซึ่งจิมก็น่าจะเดาได้ว่าเธออยู่ไม่ไกลเลยตะโกนขู่เข็นเธอว่าสู้ไปก็เปล่าประโยชน์แต่คายไม่ฟังเธอปิ๊งไอเดียบางอย่างเลยไปที่ห้องสัมภาระไปหาสามีของตนหลบซ่อนในโลงศพนั่นก่อนจะกดระเบิดตุ้มตามใส่หน้าจิมจิมโดนระเบิดอย่างจังคงไม่อาจรอดได้ผู้คนที่อยู่ภายนอกต่างตกใจกับการระเบิดนั่นและแล้วก็มีเงาบุคคลออกมาจากควันที่โพยพุ่งซึ่งนั่นก็คือคายพร้อมกับจูเลียที่อยู่ในอ้อมกอดการมีอยู่ของเด็กน้อยเป็นหลักฐานยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าคายไม่ได้วิกลจริตท้ายที่สุดความจริงได้ปรากฏตำรวจได้เอาเรื่องทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีไม่ว่าจะเป็นแอร์ผู้สมรู้ร่วมคิดท้ายที่สุดคนบนเครื่องเหลือบมองคายและลูกสาวด้วยสายตาที่สำนึกผิดแต่ก็มีเพียงคนเดียวที่มาช่วยเธอขนของนั่นก็คือในคราวชายอาหรับผู้ที่ทุกคนมองว่าเป็นผู้ก่อการร้ายและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หก กจุดสาม เต็ม สิบ คะแนน เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย